สวัสดีค่ะ นี่มาดูสวนหลังบ้านกันนะหน้าร้อนที่ Olympia Washington หน้าร้อนที่นี่ก็มีประมาณ3 เดือนจากเดือนกรกฎาสิงหากันยา ไปดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะ นี่ก็คือต้นมะกรูด แล้วก็ต้นใบราเกาหลี จะมีรสจัดอ่อนว่าใบราบ้านเรานิดนึง แล้วก็ต้นออดิบด่างสวยเลยนะ เอามาจากภูเก็ตแต่ประมาณ3 ปีที่แล้ว ตอนนี้เต็มบ้านแล้ว เห็นไหม ต้นออดิบสวยแกงตัดแกงส้มไปไล่ที่ละแกงปุงปลาด้วย แล้วนี่ก็ต้นกัญชาใช่ไหมใครๆก็รู้จัก ตอนนี้มันถูกกฎหมายแล้วนะ บ้านเราก็ถูกกฎหมายที่ Washington จริงตันนี้ก็ถูกกฎหมายเห็นไม่มีดอกเล็กๆเลยแต่ยังไม่ใหญ่พอต้องอีกประมาณ4 อาทิตย์ก็น่าจะตัดได้ แต่พอตัดได้ก็ไม่ได้จ่ายเองหรอก แจกเพื่อนผู้ชายก็เอาไปจ่าย ฉันก็อย่างน้อยทำชา มันทำให้รีแลกซ์แล้วก็นอนหลับดี หรือไม่ก็เอาใบนี้เลยตากเอง ไปใส่แกงเนื้อ แกงเขียวหวานอร่อยมากเลยนู่นวิวพิจิซาวน้ำเค็ม แล้วก็ออดิบผสมกับดอกไม้ทำตั้งกินได้แล้วก็สวยงาม ไปเรื่อยๆก็ดอกไม้แล้วก็น้ำเต้า จะมีน้ำเต้าหน่วยเล็กอยู่หน่วยนึง แล้วก็จะมีหน่วยใหญ่อยู่กลางปุ่มตรงนั้น เดี๋ยวจะดูไอดูหน่วยใหญ่วันนี้ทางด้านนู้นด้วยนะ เอาไปเรื่อยๆดอกไม้แล้วก็ออดิบ ดอกไม้ผูกเล่นๆออกมาอย่างสวยเลย อันนี้ทำบอนไซนี่3 ปีแล้วนะนายแก่นี่ เดี๋ยวสักพักก่อน คิดว่าอีก2 ถึง 3 ปีก็จะดูดีว่านี่บอนไซมันต้องใช้เวลานานเลยบางตอนเป็น10 ปี ถึงจะว่าเข้ารูปเข้าทรงตามที่เราต้องการ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนด้วยแต่ว่าชอบแบบไหน อันนี้ก็ต้นมะกรูด หน้าร้อนมันชอบมากเลย ตอนหน้าหนาวก็ยกเข้าบ้าน รักษาว่าอย่าให้มันตายก็ไม่ได้เก็บใบหรอกช่วงหน้าหนาวนั้นมันไม่มีใบ ก็ได้กินแต่ช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ออดิบ แล้วก็ อันนั้นต้นหอมใหญ่ เก็บหัวมันมา ซื้อกินแล้วก็ ทิ้งไปแล้วก็มันหอกลับมาลา บอกว่าเอาไปทำปุ๋ยหมัก มันไม่ได้ตาย มันกลับมา อันนี้ดอกโบตั๋น มันสวยมากเลยนะ แต่มันจะบานช่วงสปริง ตัดไปแล้ว ผลมันดกมันลอยเลย นี่การที่ตัดมัน เดี๋ยวสปริงปีหน้าจะให้ดูว่าดอกมันสวยสักขนาดไหน ก็มีต้นออดิบนะ ออดิบนี่เอามาวัวแหลกเต็มบ้านแล้ว แจกเพื่อนก็กินกันไม่หมดเลย อันนี้ก็ต้นรูบา มันคล้ายๆบอนบ้านเรานะ แต่ว่ามันมีรสชาติเปรี้ยว หรือว่าบอนส้ม แต่ใบมันจะไม่เหมือนกัน จะกินทางมัน แกงเลียง แกงส้ม แกงพุงปลาอะไรไปนั่นเลย แต่ใบมันกินไม่ได้ ใบมันจะเมา ใบมันก็จะตัดทิ้ง แล้วก็ต้นเขือเทศดกมากเลยแหละ นู่นเป็นลูกถึงยอดเลย เพราะว่าที่มันดกนั้น คิดว่าน่าสาเหตุมาจากปุ๋ยหมักที่ทำเองจากเศษอาหารในครัวนั้น เอาไปหมักแล้วถึงก็บอกว่าใส่ถัง ถึงปลูกเขือเทศ ลูกดกอย่างแรงเห็นไหม ตอนนี้ยังเปรี้ยวยังเก็บไม่ได้ ไว้สัก 2-3 วันก็จะหวานอร่อยเลยแหละ ทำสลัดลูกดกมาก ต้นออดิบนี่ว่าจะให้ดูน้ำเต้าหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ขึ้นมา ใหญ่มากแต่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ที เดี๋ยวไว้แก่เราก็เก็บทำน้ำเต้าเชื่อม จะอร่อยมาก มันๆ กลับมานะ ทางนี้ โชว์เขือเทศเหมือนเดิม สี่ท่อนปลูกไว้ สี่ท่อนก็ไม่ใช่กินหมดนี่ เดี๋ยวว่างๆ เราจะทำวิดีโอทำซอสสปาเกตตี้ให้ดูจากเขือเทศที่ปลูกเอง เห็นไหม หน่วยใหญ่ๆ มากเลย นี่ก็เขือเทศ หน่วยใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูหน่วยนี้นะ ใหญ่กว่ามือฉันนี่ เห็นไหม แต่มันยังแก่ อีกไม่ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเขาคงจะเก็บได้ เขือเทศอีกสี่ต้น นี่เป็นลูกถึงยอดเลย ยังเล็กเลย คงกินได้หมดนั่นแหละ แล้วก็ดอกไม้ อันนี้ไม่รู้จักว่าภาษาไทยเขาเรียกดอกอะไร แต่พอปลูกแล้วมันสวยดี มันทำให้คิดถึงบ้านนะ อยู่ต่างแดนอะไรก็ได้แต่ทำแล้วให้คิดถึงบ้านนะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำไปเพื่อความสบายใจ นี่ก็มาตอนเวียนมาเหมือนเดิมเลยนะ ต้นดาวเรืองแต่ก็ยังไม่มีดอกคิดว่าปลายเดือนหน้า ข้างเงินกันยาก็น่าชิมีถ้าอากาศร้อนยังมีอีก อันนี้ก็ต้นเซเน่ คล้ายๆต้นหอมมัน อร่อยดี เก็บไปเก็บเป็นผักนอกจิ้มน้ำพริก มันไม่ตายนะหนาวพอหน้าร้อนมันก็กลับมาแล้ว อันนี้ต้นคะน้า ต้นคะน้านี่กินดิบได้นะ มันหยอดไปนี่ทำสลัดหรือว่าจิ้มน้ำพริกถึงหยอด ใบเพลาดแบบนี้ใบกลางๆก็จ่ายแกงต๊อบ ต้มแกงผัดแล้วแต่จะจอบ มาเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้น น้ำเท้าเหล็กหรือว่าเขาเรียกต้นซูกินี่ นี่ตอนนี้มีลูกเบลอเลย สีเหลืองซูกินี่สีเหลืองมาเรื่อยๆนะ แล้วก็นี่ซูกินี่สีเขียวเห็นไหม ลูกใหญ่ ปลูกเสียต้นสองคนก็กินกันไม่ใจหมด นี่ดอกดาวเรือง แปลงผัก ผ่านมาทางนี้นะ ทางนี้ก็ อันนี้ก็เป็น พลูคาวนะ ถ้ากินกับลาบกับไรจะอร่อยแต่ว่าพลูคาวด่าง กลิ่นก็เหมือนกันรสชาติก็เหมือนกันแต่มันสวยว่า ที่ไงนี่เขาเรียกใบบัวบกใบบัวบกเวียดนามมันมีรสชาติอ่อนว่าบัวบกบ้านเราจะขึ้นตามตุงนานิดนึง แต่ก็อร่อยมันก็กรอบๆดีแล้วก็นี่ใบสะระแหน่ หรือว่าใบมิน ไอ้นั่นก็ดอกไม้ยังไม่เป็นดอกเลย เวียนกลับมาน่าดูวิวไปปังๆ อากาศดีดีจอบเล่นซัมเมอร์แต่นี่ แต่พอหน้าหนาวก็จะบินกลับเมืองไทยแล้ว พอตีนี้หนาวเกินอยู่ไม่ได้ ไม่จอบอากาศหนาวจอบอากาศร้อน ดูวิวไปนะ สระว่ายน้ำเล็กแต่เจ้าก็ว่ายน้ำเล่นแต่ว่ายังไม่ได้ปิดติ ว่ายแบบออกกำลังกาย มันมีเครื่องปั่นน้ำ ว่ายอยู่ตีเดียว ออกกำลังกายดีนักแหละ พอออกกำลังกายเสร็จ วันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วนะ ก็มานั่งแถวนี้แล้วก็นี่มาถ่ายวิดีโอ จะให้ดูใบจับผู้ลืมไปเมื่อกี้เห็นไหม ใบจับผู้พวกทั้งไล่เก่งนึงติดแก่นั้นแหละ หวังว่าคงจะรอดหน้าหน้าแล้วก็ปลูกต่อปีหน้า ไอ้นี่ใบผักอ้อมบ้านเราอะแกงแก๊บแกงเลี้ยงเล็กแต่เจ้า รสชาติเหมือนบ้านเราคิดถึงตอนสมัยเด็กๆแม่แกงให้กิน แหลงแล้วก็คิดถึงบรรพบุรุษเนาะ ชอบวิวมาก วันนี้ไม่มีเขาแข่งเรือใบ บางวันก็จะมีแข่งเรือใบสวยมาก หลากหลายสีสัน เรือลำใหญ่ ลำเล็ก โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะที่ดูวิดีโอจนจบ เดี๋ยววันหลังจะมาทำวิดีโอสนุกๆ ทำกับข้าวหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนให้ดูอีก บ๊ายบายค่ะ